หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด จงเข้าใกล้พระเจ้า ทำยังไงถึงจะเข้าใกล้พระองค์ได้ ก็โดยการตรวจตราหัวใจของท่านเองอย่างจริงจัง เป็นการส่วนตัว พึ่งพิงพระเจ้าด้วยใจถ่อมเหมือนเด็กคนหนึ่ง ให้พระเยซูรับรู้ความอ่อนแอทั้งหมดที่ท่านมี และสารภาพบาปทั้งหมด จงเข้าใกล้พระองค์ด้วยการอธิษฐานภาวนา และการอ่านพระวจนะของพระองค์ สดุดีบทที่ สามสิบสอง ข้อ แปด เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่ การเข้าใกล้พระเจ้าจะมีผลอย่างไร เราไม่สามารถเข้าใกล้พระเจ้าและมองดูความดีงามและความเมตตาของพระองค์ได้ หากเราไม่ตระหนักถึงข้อบกพร่องของตนเองและมีใจปรารถนาที่จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น และพระองค์จะสถิตอยู่ใกล้ท่าน องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงสถิตอยู่ใกล้ผู้ที่สารภาพความผิดที่เขาได้ทำต่อพี่น้องของเขา แล้วมาหาพระเจ้าด้วยใจถ่อมและสำนึกผิด ผู้ที่ตระหนักถึงภัยอันตรายของตัวเอง ย่อมระวังที่จะไม่ทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัย แล้วเหินห่างไปจากพระเจ้าเพราะรู้ว่าพระองค์ไม่ทรงพอพระทัยกับพฤติกรรมของเขา เมื่อพระองค์ทรงสถิตอยู่ใกล้ท่าน พระองค์ทรงยกธงชัยขึ้นต่อสู้กับศัตรูเพื่อท่าน ให้เรากล้าหาญเถิด เพราะศัตรูไม่สามารถฝ่าธงชัยผืนนี้ไปได้ ท่านไม่เห็นหรือว่าหากเราเข้าใกล้พระเจ้าเป็นการส่วนตัวแล้วผลจะเป็นอย่างไร ท่านไม่เห็นหรือว่าเราจะใกล้ชิดกันและกัน เราไม่อาจเข้าใกล้พระเจ้าและมายังไม้กางเขนเดียวกันได้โดยปราศจากการรวมหัวใจของเราเข้าด้วยกันในความเป็นหนึ่งเดียวที่สมบูรณ์ สดุดีบทที่ห้าสิบข้อสิบห้าบอกว่า และเจ้าจงทูลเราในวันทุกข์ยากลำบาก เราจะช่วยเจ้าให้พ้นและเจ้าจะถวายสง่าราศีแก่เราในดวงใจของฉันมีบทเพลงแผ่วเสียงกระซิบแววจากพระเจ้า อย่าหวั่นไหวเลยเรายังเฝ้าอยู่ไกล สงบในห่วงคลื่นชีวา พระเยซูพระเยซู น้ำประเสริฐเลิศล้ำเติมความรักความหวังใหม่ ให้เสียงขับขานไม่เลือนหาย ชีวิตแตกสลายด้วยบาปและศึก ความขัดแย้งฝังลึกในใจ ส่งสัมผัสชีวิตที่แตกสลาย ปลุกเสียงดนตรีในหัวใจ พระเยซูพระเยซู น้ำประเสริฐเลิศล้ำเติมความรักความหวังใหม่ ให้เสียงขับขานไม่เลือนหาย อีกไม่นานพระเจ้ามารับข้าไป สู่ดินแดนไกลพ้นเหนือดาว โบยบินสู่พิภพในแดนไกลใหม่ รวมครองชัยเป็นนิจนิรันดร์ พระเยซูพระเยซู น้ำประเสริฐเลิศล้ำเติมความรักความหวัง ใหม่ ให้เสียงขับขานไม่เลือนหาย ให้เสียงขับขานไม่เลือนหาย เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์โปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์เพราะการเข้าถึงพระวจนะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ชื่นใจกับการสถิตอยู่ของพระองค์โปรดเติมจิตใจของข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สิบกันยายน พระราชกิจของพระเจ้าสำเร็จ ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านี้จะถูกประกาศไปทั่วโลกให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติแล้วที่สุดปลายจะมาถึง มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบสี่ ข่าวสารคำเตือนที่เคร่งขรึมและศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องถูกประกาศไปยังพื้นที่ซึ่งยากลำบากที่สุดและในเมืองที่เต็มไปด้วยบาปที่สุด ในทุกสถานที่ที่แสงสว่างแห่งข่าวประเสริฐสามประการอันยิ่งใหญ่ยังส่องไปไม่ถึง ทุกคนจะต้องได้ยินเสียงเรียกเชิญเข้าร่วมงานเลี้ยงสมรสของพระเมสสโปดกครั้งสุดท้าย จากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่ง จากนครหนึ่งไปยังอีกนครหนึ่งจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่ง ข่าวสารแห่งความจริงสำหรับยุคปัจจุบันจะต้องถูกประกาศ ไม่ใช่ด้วยการแสดงออกให้เห็นแค่ภายนอกแต่ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณ ข่าวสารเกี่ยวกับฤทธิเดชแห่งพระคุณของพระเจ้าที่ฟื้นฟูชีวิตจะถูกประกาศไปยังทุกประเทศและทุกภูมิภาคจนความจริงจะแผ่ไปทั่วโลก ในจำนวนนั้นจะมีผู้ที่ได้รับการประทับตราซึ่งมาจากทุกชาติทุกเผ่าทุกภาษาและทุกชนชาติ จะมีชายหญิงถูกรวบรวมจากทุกประเทศ ซึ่งจะยืนอยู่หน้าพระที่นั่งของพระเจ้าและหน้าพระเมสสโปดกร้องว่า ความรอดเป็นของพระเจ้าของเราผู้ประทับบนพระที่นั่งและของพระเมสสโปดกวิวรณ์บทที่เจ็ดข้อสิบ ทั้งโลกจะสว่างไสวไปด้วยสง่าราศีด้วยความจริงของพระเจ้า แสงนั้นจะส่องไปยังทุกแผ่นดินและทุกชนชาติ จะเป็นแสงที่มาจากบรรดาผู้ที่ได้รับแสงสว่างนั่นเอง ดาวประจำรุ่งส่องสว่างมาเหนือเรา และเราจะต้องสะท้อนแสงนั้นบนหนทางของบรรดาผู้ที่อยู่ในความมืด วิกฤตการณ์อยู่ต่อหน้าเราแล้ว เราทั้งหลายต้องประกาศความจริงที่ยิ่งใหญ่ในวาระสุดท้ายนี้ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะไม่นานนักก่อนที่ทุกคนจะได้ยินการประกาศและต้องตัดสินใจเลือก แล้วที่สุดปลายจะมาถึง ความจริงที่อยู่ในข่าวสารของทูตสวรรค์องค์ที่หนึ่ง สอง และสาม จะต้องไปถึงทุกประชาชาติ ทุกเผ่า ทุกภาษา และทุกชนชาติ ความจริงจะต้องส่องเข้าไปในความมืดสู่ทุกทวีป และขยายไปยังเกาะต่างๆในทะเล กิจการนี้จะล่าช้าไม่ได้ คำขวัญของเราควรเป็นจงมุ่งหน้าต่อไป มุ่งหน้าต่อไป อย่าหยุดยั้ง ทูตแห่งสวรรค์จะนำหน้าเราไปเตรียมหนทาง เราจะปล่อยวางภาระหนักที่ต้องไปพ้นทะเลไกลไม่ได้ จนกว่าทั่วทั้งโลกจะสว่างไสวไปด้วยพระสิริของพระเจ้า เอาละครับ ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์อยู่นี่พระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์เป็นทรัพย์สมบัติของพระองค์ โปรดรับข้าไว้ โปรดใช้ข้าวันนี้ ข้าวางแผนงานทั้งหมดที่แทบเท้าของพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ทำอะไรด้วยตัวเองในเรื่องเหล่านี้ เวลาของข้าก็เป็นของพระองค์ ชีวิตของข้าก็เป็นของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน มวลมนุษย์ทั่วแผ่นดินโลกเอ๋ย จงหันมาหาเรา และรับการช่วยให้รอด เพราะเราเป็นพระเจ้า และไม่มีอื่นใดอีก เพราะว่าบุตรมนุษย์ได้มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด จงแสวงหาพระเยโฮวาและพระกำลังของพระองค์ แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เรื่อยไปจงระลึกถึงการอัศจรรย์ซึ่งพระองค์ทรงกระทำ หันไปหาพระเยซูคริสต์มุ่งตรงยังพระพักตร์อันศักดิ์สิทธิ์ และทุกสิ่งในโลกจะเศร้าโศกเสื่อมรี โดยพระราชมีและพระเมตตา นักโทษที่มีความหวังเอ๋ยจงหันกลับไปยังพระผู้เป็นเจ้าจงแสวงหาพละกำลังจากพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ จงสำแดงความเชื่ออันไม่สั่นคลอนจากใจถ่อมในพลังอำนาจและพระประสงค์ของพระองค์ที่จะช่วยให้รอด น้ำพุแห่งความรอดอันมีชีวิตไหลออกมาจากพระคริสต์พระองค์เป็นน้ำพุแห่งชีวิตและเป็นแหล่งที่มาของพลังทั้งปวง และทุกสิ่งในโลกจะเศร้าโศกเสื่อมรี โดยพระราชมีและพระเมตตา ซาตานจะมาบอกท่านว่าเจ้าเป็นคนบาป แต่อย่าให้มันใส่ความคิดนี้เข้าไปในหัวของคุณว่าเหตุที่ท่านเป็นคนบาปพระเจ้าได้ละทิ้งท่านไปแล้วแต่ให้พูดกับมันว่าจริงอยู่ที่ฉันเป็นคนบาปและนี่จึงเป็นเหตุผลที่ฉันต้องการพระผู้ช่วยให้รอดฉันต้องการการยกโทษและอภัยบาป และพระคริสต์บอกว่าถ้าฉันเข้าหาพระองค์ฉันจะไม่พินาศ ฉันอ่านจดหมายที่พระองค์เขียนถึงฉันบอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกโทษบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น และทุกสิ่งในโลกจะเศร้าโศกเสื่อมรี โดยพระราชมีและพระเมตตา ถ้าซาตานบอกท่านว่าท่านหลงผิดไปแล้ว ก็จงตอบมันว่าถูกต้องแต่พระเยซูทรงมาเพื่อเสาะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงผิดไปให้รอด ฉันยิ่งบาปแค่ไหนฉันก็ยิ่งต้องการพระผู้ช่วยให้รอดเท่านั้น ทันทีที่คุณยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าด้วยความเชื่อโดยพูดว่าฉันเป็นลูกแกะที่หลงหายที่พระเยซูมาช่วยให้รอดท่านก็จะมีชีวิตใหม่ และจะได้รับพละกำลังต่อต้านผู้ล่อลวงแต่ความเชื่อที่ยึดมั่นในคำสัญญาไม่ได้มาจากความรู้สึก ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยินและการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะพระวจนะของพระเจ้า และทุกสิ่งในโลกจะเศร้าโศกเสื่อมรี โดยพระราชมีและพระเมตตา